สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตงานนะครับ มารีวิวงาน เพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับ ห้าโมงแลงบ้านเฮานะครับผม ระเบียงนะครับระ ระเบียงก็ เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจบเลยนะครับ จบแค่นี้เลยนะฮะ คือต้องไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ง่ายๆเราเราไม่ค่อยทำกันนะฮะ เราทำอะไรที่เป็นแบบยากๆหน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาทำ ราวกันตกนะครับ ทางขึ้นบันไดนะ แล้วก็ แล้วก็จะมาเอ่อ แล้วก็จะมา แล้วก็จะมามุงหลังคานะครับนี่ จะมามุงหลังคาตรงห้องเล็กนี้นะที่ต่อออกมานะครับ เป็นประตูตู้คอนเทนเนอร์นะเราก็ต่อออกมานะครับ เพื่อที่จะให้ ห้อง ใหญ่ขึ้นนะครับกว้างขึ้นใช้งานได้เยอะขึ้นนะครับ นี่คือตู้ยี่สิบฟุต เปิดประตู นะครับ ทำแบบว่าใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ทั้งหมดนะครับทั้งตู้นะครับ นะระเบียง ตามแบบนะตามแบบของผมนะ เนี่ยแบบของเราเองนะครับ ท่านใดสนใจนะงานตู้คอนเทนเนอร์น็อกดาวน์ สวยๆแบบนี้หรือว่า ลูกค้ามีแบบในหัวที่สวยกว่านี้หรือ เท่กว่านี้ก็ ติดต่อสอบถาม ราคาก่อนสั่งผลิตได้นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ ค่อยขึ้นไปนะฮะด้านบน วันนี้เหนื่อยแล้วนะเดินขึ้นเดินลง เดี๋ยวให้ดูกัน จะจะนี่นะครับ อากาศนะฮะอากาศก็กำลังดีนะครับช่วงห้าโมง ตอนนี้พนักงานก็เลิกงาน เรียบร้อยเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับนี่เลย นะประตูนะครับ ฝั่งนู้นมีหนึ่งบานนะฮะแล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งบานเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเขามาเมื่อนี้กะ บ่มีหยังนะฮะกะขอเหล็กเพิ่มด้านบนนิดนึงนะครับ กระจัดให้แล้วนะครับนี่ สวยๆเลย ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในโลกนี้นะครับผม อ่า จังใดกะฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณครับ